ก็คือถ้าคนไข้หมดสติไม่รู้สึกตัวอยู่ที่ถนนโอกาสที่เหตุจะเกิดซ้ำมีไหมคะรถอาจจะมาชนก็ได้ เราสามารถลากหรือว่าเคลื่อนย้ายคนไข้มาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยได้ก่อน พอคนไข้ปลอดภัยปุ๊บแล้วก็ประเมินคนไข้นะคะเหมือนที่บอกก็คือปลุกเรียกนะคะคุณคุณคุณนะคะ ถ้าคนไข้ไม่รู้สึกตัวนะคะให้โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าพิกัดว่าตรงไหนอาการยังไงนะคะเบอร์โทรผู้แจ้งนะคะตอนนี้คนไข้มีอาการยังไงบ้างให้แจ้งที่ไปที่หนึ่งหกหกเก้านะคะ พอเสร็จปุ๊บก็คือคำชีพจรกี่นาทีคะ
สิบ
สี่
สิบ
วิ
นาที
วินาทีสิบวินาทีนะคะก็คือลูกกระเดือกนะคะลากมาตรงคอตรงร่อง
สิบวิ
สังเกตดูว่า ตรงร่องคอตรงนี้จะมีเส้นเลือดเส้นเลือดและเส้นเลือดใหญ่ก็คือลูกกระเดือกลากมา ลากมาสองนิ้วตรงร่องนะคะ ทำชีพจรสิบวินาทีนะคะ พอครบสิบวินาทีแล้วถ้าคนไข้ไม่มีชีพจรก็คือทำการปั๊มหัวใจได้เลยนะคะ ก็คือปั๊มกดหน้าอก
ขึ้นขึ้น
step ของการกดหน้าอกก็คืออัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีกดให้แรงให้เร็ว กดลึกเท่าไหร่ลึกสองนิ้วหรือว่าห้าเซนนะคะ ของเราจะปั๊มอยู่ที่สามสิบต่อสองถ้าสมมุติว่าคนไข้ที่เรา
อืม
ไม่สามารถเป่าปากได้เราก็สามารถปั๊มอยู่ที่สองนาทีแล้วก็คำชีพจร ซ้ำนะคะส่วนผู้ช่วยเหลืออีกคนนึงทำอะไรในกรณีที่มีผู้ช่วยเหลือสองคนสามารถเปิดทางเดินหายใจได้ เปิดทางเดินหายใจมีสองแบบก็คือ อย่างอย่างแรกนะคะก็คือกดหน้าผากเชยคาง กดหน้าผากตรงนี้แล้วก็เชยคางขึ้นในกรณีผู้เจ็บป่วยทั่วไปที่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ถ้าในกรณีที่เป็นอุบัติเหตุคนไข้อาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังได้ให้เปิดทางเดินหายใจแบบยกขากรรไกรล่างขึ้นก็คือ
กดหน้าผากเชยคาง
มือสามนิ้วนะ ก็คือยกขึ้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อป้องกันอะไรคะเปิดทางเดินหายใจ ไม่ให้ลิ้นอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ ระหว่างที่เพื่อนปั๊มหัวใจอยู่เพื่อนอีกคนนึงสามารถเปิดทางเดินหายใจได้ และ step การช่วย
เงยคางขึ้นเขาก็จะ
ฟื้นคืนชีพของเราถ้า คนไข้ถ้าเราไปเจอก็คือสามสิบต่อสอง สามสิบก็คือปั๊มสามสิบเป่าปากสองครั้ง
อ๋อ
สามสิบต่อสอง สามสิบต่อสองครบห้ารอบ ก็คำชีพจรนะคะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ช่วยหายใจแต่ว่าเราก็คือเปิดทางเดินหายใจแล้วก็ปั๊มไปเลยสองนาทีนะคะ
สอง
เดี๋ยวเราจะให้ step แรกก็คือสามสิบต่อสองนะคะเผื่อว่าเป็นญาติเราที่บ้านอะไรอย่างนี้เราสามารถเป่าปากได้นะคะ อาจจะไปเจอที่สวนสาธารณะต่างๆนะคะ เข้าไปปลุกเรียกนะคะ คุณคุณคุณ คุณคุณคุณคนไข้ไม่รู้สึกตัวนะคะโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยนะคะตอนนี้คนไข้ไม่รู้สึกตัวที่หนองประจักษ์นะคะ แล้วก็คลำชีพจรนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไม่มีชีพจรนะคะทำการปั๊มหัวใจนะคะผู้ชายก็คือลากมานะคะวางมือวางตรงกลางกระดูกหน้าอกนะคะส่วนผู้หญิงถ้าเป็นในกรณีผู้หญิงก็คือวัดจาก ลิ้นปี่นะคะขึ้นมาวางมือสองถัดจากสองนิ้วนะคะ กรณีนี้เป็นผู้ชายนะ เราลากมานะคะจุดกึ่งกลางก็คือตรงนี้ วางมือประสานมือนะคะ แล้วก็กดนะคะ แขนให้ตึงนะคะ ตัวตั้งฉากกับคนไข้นะคะ ปั๊มลมนะคะสองนิ้วหรือว่าห้าเซนนะคะในความลึกนะคะ เมื่อครบสองนาทีปุ๊บนะคะสองนาทีนะคะ ระหว่างที่เราปั๊มเพื่อนอีกคนนึงสามารถเปิดทางเดินหายใจรอได้เลยถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปก็กดหน้าผากเชยคาง พอครบสองนาทีปุ๊บก็คือคลำชีพจรนะคะ ถ้าไม่มีชีพจรก็คือปั๊มต่อหรือว่าเราจะเปลี่ยนคนก็ได้เพื่อนอีกคนนึงมาปั๊มแล้วเราก็มาเปิดทางเดินหายใจนะคะโอเคนะ สามคนแรกเลยค่ะ